ติมครับเดี๋ยวแล้วเรายืนทำไมเนี่ยไอติมเรานั่งก่อนไหม
คือ นั่งกัน ตอนแรกกลัวมองไม่เห็นข้างหลังครับตอนที่ฝนตกมันเสียงมันนั่นโอเค
ครับ
คือเรื่องสสรเนี่ย
ครับ
ในการมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็คืออย่างแรกก่อนเราต้องยืนยันก่อนว่าคำวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นปัญหาเนาะมันไม่ควรจะมาวินิจฉัยแบบนี้ แต่ว่าเมื่อวินิจฉัยแบบนี้ก็ต้องคิดกันว่าจะเดินหน้าต่อยังไงนะครับ ความจริงตัว คำวินิจฉัยที่สำคัญเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่พูดอยู่2ประโยค ประโยคที่1ซึ่งหลายคนก็โฟกัสไปแล้วคือ พูดง่ายๆคือไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างมาโดยตรง นะครับ ประโยคที่2คือบอกว่า เอาอย่างนี้ก่อนประโยคแรกคือบอกว่ารัฐสภาห้ามให้ประชาชนมาเลือกผู้ร่างมาโดยตรง ประโยคที่2คือบอกว่า รัฐสภาต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาตีความกันต่อว่าไอ้คำว่ารัฐสภาจัดทำฉบับใหม่เนี่ย การกระทำแบบใดของรัฐสภาถึงจะเข้าข่ายว่าจัดทำ คือสมมติผมบอกว่า อ่ะสสรไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงแล้วสมมติให้ประชาชนเลือกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง และก็กลุ่มคนกลุ่มนั้นไปเลือกสสรอีกทีก็คือเป็นเหมือนกับ2ชั้นซึ่งก็จะเห็นมีบางคนเสนออย่างเช่นอาจารย์ปกป้องจันวิทย์ก็เสนอประมาณนี้ถูกไหมครับ ถ้าพูดง่ายๆคือก็จะแก้ปัญหาเรื่องการเลือกโดยตรง แต่คำถามคือว่า เขาจะตีความไหมว่าถ้าเป็นแบบนี้คือประชาชนเลือกผู้เลือกสสรผู้เลือกสสรไปเลือกสสรแล้วสสรจัดทำร่างและส่งให้รัฐสภาเห็นชอบ
อืม
เพียงแค่รัฐสภาเห็นชอบปลายทาง
ครับ
เข้าข่ายเงื่อนไขที่บอกว่ารัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าพูดโดยภาษาคนทั่วไปอ่ะ เวลาเราพูดว่าให้รัฐสภาจัดทำอะไรเนี่ย มันบางคนก็จะมองว่ามันต้องทำอะไรมากกว่าแค่มาเห็นชอบในด่านสุดท้าย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยต้องมาคุยว่าถ้าจะเอาแบบนี้จริงเนี่ยขัดกับคำวินิจฉัยศาลไหมนะครับ
อืม
แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ขัดแน่แล้วเผลอๆจะยึดโยงกับประชาชนได้ดีกว่าด้วย นี่โยนเป็นไอเดียเลย
คือ ครับ
นี่ยังไม่ได้คุยกับสสในพรรคในวงกว้างเลยคิดกันขึ้นมาเมื่อวาน
ครับ ไม่เป็นไรครับแบบโยนไอเดียไปก่อน
โยนมาที่ exclusive ที่ดอนเมือง
ครับ
<laughs> คือผมคิดง่ายๆแบบนี้คือมีสองหลักหลักที่หนึ่งคือทำยังไงให้เรายึดโยงกับประชาชนให้สูงที่สุด
อืม
สองก็คือว่าพยายามจะให้มันไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลนะครับ
ไม่ขัดกับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ
ทีนี้ผมก็เลยตีความว่าเวลาเราบอกว่ารัฐสภาจัดทำเนี่ย
อืม
คืออาจจะต้องมีการมีส่วนร่วมทั้งต้นทางกับปลายทาง คือพูดง่ายๆคือรัฐสภาอาจจะไปจัดทำเองหรืออย่างน้อยก็มีส่วนในการเลือกคนที่เข้าไปจัดทำ แล้วก็พอคนเหล่านั้นจัดทำเสร็จแล้วรัฐสภาก็ต้องมาตรวจรับงาน
ครับ ครับ
ว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบนะครับ
อ่า
ดังนั้นผมก็เลยคิดโมเดลแบบนี้ จินตนาการนะคือเอาตัวตั้งก่อนตอนแรกที่เรายื่นเข้าไปเนี่ยเราเสนอสสรเลือกตั้ง200คน
ครับ อืม
ประชาชนเนี่ยเข้าคูหามีบัตร2ใบ เลือกสสรแบบแบ่งเขตเช่นกทมอาจจะมี3คน4คนก็เลือกไป
ครับ
อีกอันนึงคือแบบบัญชีรายชื่อที่ใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งก็เพื่อจะได้เลือกคนที่อาจจะเชี่ยวชาญเชิงประเด็นหรือขับเคลื่อน
รายชื่อ สิทธิมนุษยชนต่างๆอะไรเชี่ยวชาญแต่ละด้านครับ
อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเราพยายามคงสมดุลตรงนั้นอยู่เนี่ยไอเดียที่มีนะคือประชาชนเข้าคูหามีบัตร2ใบนะ ใบที่1คือเลือกบัญชีคณะผู้ร่าง
อืม
เนาะ ก็เหมือนเดิมเป็นบัญชีรายชื่อใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งถ้าเราบอกว่าคนจะมาร่างเนี่ยมา ลงมือร่างเนี่ยอาจจะต้องเป็นนักวิชาการหรือเปล่าอันนั้นก็ไปเติมในคุณสมบัติได้เช่นว่าอาจจะสมัครได้คุณต้องมีประสบการณ์ยังไงถึงจะมาร่างได้เนาะก็อาจจะคุมตรงนั้นแต่ท้ายสุดเราเปิดให้คนสมัครเป็นทีมและประชาชนเลือกตั้ง
อ่า ครับ
อาจจะบอกว่าเลือกสัก70คนนั่นหมายความว่าสมมติจอจางกับนักวิชาการไปรวมกันมาเป็นทีมลงสมัครแล้วได้
อืม
10% ของคะแนนทั่วประเทศก็ได้ 10% ของ 70 คนก็คือ7 คน
10 อ่า 7 คน
ครับ ก็เลือกกันมาได้70คน แต่ถ้าเราให้70คนไปร่างเลยเดี๋ยวจะหาว่าประชาชนเลือกโดยตรงใช่ไหม
อ่า
ก็เอา70คนนี้ไปให้รัฐสภาคัดเลือก
ครับ
ซึ่งสมมติบอกว่า70คนเนี่ยให้คัดเลือกครึ่งหนึ่ง
อ่า
ก็คือคัดเลือกมา35คน
ครับ
ซึ่งโดยธรรมชาติอ่ะถ้าคุณเป็นสสอ่ะ
อืม
แล้วประชาชนเขาลงคะแนนอ่ะแล้วคนหนึ่งมันได้คะแนนสูงอีกคนหนึ่งมันได้คะแนนน้อยเนี่ย
อืม
แม้ว่าอยู่ใน70คนเหมือนกันเนี่ย
ครับ
โดยหลักมันก็ควรจะเลือกคนที่คะแนนสูงไปก่อนถูกไหมถ้าคุณเห็นถึงความสำคัญของเสียงประชาชน
อ่า
ถ้าคุณจะมาเลือกคนข้างล่างเนี่ยมันก็ต้อง มีเหตุผลกันพอสมควรอ่ะ
เอาใหม่นะช้าๆนะเผื่อคนดูที่ฟังอยู่อย่างนี้ตามไม่ทันนะ
ว่าทำไม บัตรเลือกตั้งที่ 1 เลือกผู้ร่าง
บัตรเลือกตั้งที่หนึ่ง เลือกผู้ร่าง
แล้วแต่ว่าคุณจะเปิดกว้างให้ใครร่างก็ได้หรือคุณจะกำหนดให้เป็นนักวิชาการแล้วแต่เพราะอันนี้คือคนต้องมาลงมือร่างแล้ว
อ่า อ่า อ่าครับ
เลือกคณะผู้ร่าง เลือกแบบ
ใบที่สอง
เป็นประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเลือก70คน
70คน
แล้วให้รัฐสภาคัดเหลือ35อีกบัตรหนึ่งเลือกคณะผู้แทน
นะครับ
คณะผู้แทนเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ไปร่าง มีหน้าที่ในการไปรับฟังเสียงประชาชน
อืม
และเอาเสียงประชาชนไปสะท้อนกับผู้ร่าง ว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้อาจจะแบ่งจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งได้ ก็เหมือนเดิมจังหวัดเล็กอาจจะมี1คนจังหวัดใหญ่อาจจะมี2คน3คนก็ว่ากันไป
ครับ
รวมกัน100คน
จากนั้น
ดังนั้นเนี่ยก็จะมี2คณะ
อ่ะ
ก็คือจะมี
คณะหนึ่งก็คือร่าง
คณะผู้ร่างซึ่ง
คณะหนึ่งรับฟังความเห็น
คณะผู้แทน
ผู้แทน
ใช่ ดังนั้นถ้าใครบอกว่า อยากจะเข้าไปร่าง ไปลงมือร่างเนี่ย ก็สมัครในคณะผู้ร่าง
ก็สมัครเป็นผู้ร่าง
ประชาชนเลือกเข้าไป70รัฐสภาคัดเหลือ 35ส่วนคณะผู้แทนคือเป็นคนที่ไปทำหน้าที่ในการสะท้อนเสียงประชาชนกับคณะผู้ร่าง
ครับ ครับ
นะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่า ก็ รัฐสภาเนี่ยเป็นฟิลเตอร์ถูกไหมก็ไม่ได้เลือกโดยตรงจากประชาชนแล้วนี่ตามแบบรัฐธรรมนูญอ่ะ
ก็คือรัฐสภาจะมีส่วนทั้งต้นทางและปลายทาง
อ่า
ต้นทางก็คือว่าเขาเป็นคนคัดผู้ร่าง
รับมาก่อน คัดผู้ร่างมาก่อน
แล้วพอผู้ร่างไปร่างเสร็จโดยคำนึงถึงความเห็นของคณะผู้แทน
ปึ๊บ
ก็กลับมาที่รัฐสภาให้เห็นชอบ
ครับ
ว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบ
ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ควรจะขัดคำวินิจฉัยศาลเลยถูกไหมเพราะว่ารัฐสภา
เพราะว่าสภาเป็นคนจัดทำ
จัดทำเพราะคุณเป็นคนคัดผู้ร่างแล้วผู้ร่างก็ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนโดยตรงด้วย
มาจากสภาเลือก
แล้วก็
ส่วนปลายทาง
ปลายทางก็ต้องเห็นชอบ
เห็นชอบอย่างเห็นชอบก็กดตามอันนี้
ก่อนจะไปทำประชามติ ใช่
นะครับใครเห็นด้วยนะครับแนวทางนี้ปรบมือหน่อยนะครับ โอ้โหเสียงไม่เบาไอติมต้องคิดใหม่ไหมเนี่ย
แล้วเดี๋ยว ไม่เป็นไรยังมีเวลายังโยนมาได้เพราะว่า
ยังมีเวลานะ ช่วยกัน
เรานัดส่ง
ถ้าใครมีข้อเสนอมากกว่านี้เสนอไอติมตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ เรานัดส่งการบ้านกันวันพฤหัส เพราะว่าวันพฤหัสจะมีประชุมคณะกรรมการพัฒนาการเมือง
ครับ
อันนี้แจ้งสื่อมวลชนและเฟรนทอล์กไว้ล่วงหน้าเลย <laughs> ว่า บ่ายโมงแล้วเรานัดให้ตัวแทน3พรรคเนี่ยเอาแนวคิดมาเสนอใครทำร่างเสร็จก็ดีเลยใครอาจจะยังไม่ได้ร่างทั้งหมดแต่มีแนวคิดก็มานำเสนอแล้วก็เราเชิญภาคประชาชนแล้วก็นักวิชาการมาแสดงความเห็นนะว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงครับก็
ครับ ครับก็ความเห็นใน 1.1 พันคนที่ไลฟ์สดฟังอยู่ทาง Friend Talk ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้บอกว่าโอเคนะครับบอกว่าความคิดดีนะครับให้สภาเลือกมาก่อนนะครับ
ให้ประชาชนเลือกมาก่อน
ให้
แล้วรัฐสภาคัด
คิดนี้ให้ นะครับแล้วก็ เขาบอกว่านะครับดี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 นะครับ ก็มีคอมเมนต์ยังไงก็เดี๋ยวลองดู
ได้แต่ต้องช่วยกันอธิบายเนาะเพราะมันอาจจะฟังเบื้องต้นฟังดูสับสนแต่เราต้องจำว่ามันคือคณะผู้ร่างกับคณะผู้แทน
นะครับ ครับผมทวนนะผมดูและไอติมฟังผมนะว่าผมเข้าใจถูกไหม
โอเค
ถ้าผมเข้าใจผิดอย่าแย้งนะ
ดี แสดงว่าผมอธิบายไม่ดี
คือจะ หรือ ผมฟังไม่ดี ประชาชนนะครับเนี่ยเราก็จะเลือกผู้ร่างสสรเนี่ยในบัตรเลือกตั้งใบที่1นะครับเลือกมาจำนวนหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยรัฐสภาเนี่ยจะ ลงคะแนนโหวตคณะผู้ร่างมาเรียกแทนผมได้นะเป็นผู้ร่างมาผู้ร่างก็ไปร่างมา เสร็จอันนี้คือต้นทางใช่ไหมเสร็จแล้วจะมีอีกอันนึงใบเลือกตั้งหนึ่งซึ่งประชาชนเนี่ยเลือกผู้แทนนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการเลือกแบบกลุ่มถูกไหมก็คือเลือกคนนี้เลือกเป็นคณะแล้วก็คณะไป
ถ้าเป็นคณะผู้แทนอันนี้แล้วแต่ออกแบบแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ
อ๋อ ยังไม่มี strong opinion
หนึ่งคนต่อจังหวัดก็ได้เลือกเป็นบุคคลก็ได้
ครับ พอได้คณะผู้แทนเนี่ยแต่คณะผู้แทนจะต่างจากผู้ร่างเพราะมีหน้าที่เอาสิ่งที่ร่างเนี่ยไปรับฟังใช่ไหมครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็มานำเสนอต่อสภาแล้วก็สภาให้ความเห็นชอบในร่างนั้นนะครับผมถูกอธิบายถูกนะ
ใช่คือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะใครที่ติดตามเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคณะผู้แทนมันจะเป็นคล้ายๆกับสสรเดิม
โอ้
ใช่ไหม เพราะว่าเดิมเนี่ยสสรไม่ได้เป็นคนยกร่างเนาะเขาเป็นคนเป็นตัวแทนประชาชนไปถกกันแต่ยกร่างจริงมันคือกรรมาธิการยกร่างแล้วเนี่ยในมุมนึงเนี่ยคณะผู้แทนก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับสสรเดิม แล้วก็คณะผู้ร่างเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับกรรมาธิการยกร่าง
มีคนบอกว่ายังงงอยู่ ไม่งงนะ
เดี๋ยว เราทำภาพอินโฟกราฟิกกัน
เดี๋ยวเราต้องมีไมค์มีภาพนะครับ
แต่อย่าบอกนะอันนี้คือ
ยังงงอยู่
อันนี้คือเวอร์ชันวันอาทิตย์ถูกไหมเอ้ยเวอร์ชันวันเสาร์ถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวยังมีเวลา
เดี๋ยวกว่าจะถึงวันพฤหัส
ส่งการบ้านวันพฤหัสมีเวลาอยู่
develop เดี๋ยว develop อยู่แล้วเดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยก็จะมาจาก3พรรคกันอีก2 พรรคด้วยนะครับก็จะมาคุยกันว่ารูปแบบไหนมาถกเถียงกัน
ใช่ ใช่ใช่
ยังไงนะครับ
ที่เป็นสสรที่เป็นเลือกเป็นรายจังหวัดที่แบบให้เขามาฟังความเห็นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับสวใช่ไหม
แตกต่างกับวิธีเลือกสวไหม
ไม่คือไม่เหมือนคือต้องย้ำแบบนี้เนาะไอ้คณะผู้แทนเราเลือกตั้งโดยตรงก็เหมือนเลือกสสเขตอะแต่ว่าเป็นระดับจังหวัด
ไม่เหมือน ครับ
คือต้องย้ำก่อนว่าไอ้ปัญหาของสวชุดนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่การเลือกตั้งไง
ครับ
มันคือการให้ผู้สมัครมาคัดกันเอง
ผู้สมัครมาคัดกันเอง
ซึ่งเราไม่มีอะไรแบบนี้
ครับแต่ซึ่งอันนี้จะโยงจากประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน
ใช่
ครับเหมือนเลือกตั้งคล้ายๆนั้นนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญยุบไหมครับในร่างฉบับใหม่
ก็ในร่างฉบับใหม่มันยังไม่ได้ไปลงลึกถึงเนื้อหาเนาะมันแค่บอกว่าจะจัดทำฉบับใหม่ยังไง แต่ก็น่าสนใจว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคำถามข้อที่2เนี่ยในร่างควรจะต้องมีเนื้อหาสาระที่สำคัญด้วยเนี่ย
ครับ
ก็มีคนแซวเล่นว่าหรือว่าจะใส่ไปเลยว่าเนื้อหาสาระที่สำคัญเนี่ย จะต้องมีเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับชอบแถมอ๋อครับ
ครับ คือที่แถมทำอะไรได้ไหม คือ อันนี้มันก็กลับมาที่ผมพูดก่อนหน้านี้เนอะว่าสิทธิ์ในการริเริ่มการถอดถอนองค์กรอิสระหายไปความจริงสิทธิ์นี้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้สำหรับศาลรัฐธรรมนูญได้เหมือนกัน คือถ้าเกิดสมมติมันมีมาตราหนึ่งที่เขียนไว้ว่าถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสามารถริเริ่มกระบวนการถอดถอนได้อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มาช่วยกันคานหรือว่าตรวจสอบถ่วงดุลแต่ตอนนี้กลไกเนี่ยไม่มี จะมีที่สวเทวฤทธิ์พูดนิดนึงในกรรมาธิการวันพฤหัส เขาบอกว่ามีมาตราในพรบวิธีพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญว่าถ้าเห็นว่ามันมีข้อบกพร่องเนี่ยผู้ร้องแย้งไปได้
ครับ
แต่ มันจะใช้คำว่าผมจำไม่ได้เป๊ะๆนะแต่มันเหมือนกับข้อบกพร่องแบบ error เล็กน้อยอ่ะซึ่งเชื่อเถอะถามไปเขาจะบอกว่ามันไม่ใช่
อืม
error เล็กน้อยนี่เขาตั้งใจ
ครับ ก็มีคำถาม ตอนนี้เป็นอิสระเลยนะครับถามได้เต็มที่เลยนะครับจาก แม่ขอถามนะครับ
ถ้าสมมติว่าเรามีรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมคะ แล้วอย่างสสงูเห่าเนี่ย เรามีวิธีจะลงโทษไหม แล้วก็สสที่ว่าทำผิดอ่ะ ลงโทษหนักลงไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันจะแก้ได้ไหม
แม่ถามเรื่องเนื้อหาในรัฐธรรมนูญแล้วครับไอติมจะเรื่องเนี้ยจะถูกบรรจุไหมเรื่องของนักการเมือง ครับการแล้วก็การ เป็นย้ายข้างเปลี่ยนสีอะไรแบบนี้ครับคิดว่าอย่าง
คือ จะบรรจุหรือไม่จะบรรจุหรือไม่ผมคงชี้ขาดไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่า
สสร
คณะร่างจะไปยังไงเนาะ
ใช้คำว่าสสรไม่ได้
แต่ว่า <coughs> เดี๋ยวผมว่าอธิบายลำบาก แต่เอาเป็นว่าความเห็นผมก็แล้วกันความเห็นผมส่วนตัว
ครับ
ความเห็นผมส่วนตัวเอาเรื่องงูเห่าก่อน เรื่องงูเห่าเนี่ย คือปัญหาเกิดขึ้นคืออะไรปัญหาคือเลือกตั้งเข้าไปพรรคหนึ่งแล้วเสร็จแล้วบอกว่าจะย้ายพรรคใช่ไหมครับแล้วก็ขอให้พรรคขับ
เออ
คือพูดง่ายๆคือถ้าลาออกแล้วมันจะหลุดจากทั้งตำแหน่งสสเลยใช่ไหม ถามว่า เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเนี่ยบางคนก็มี <coughs> บางคนก็มีความเห็นว่า เฮ้ยอย่างนี้คือ อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนพรรคก็ต้องหลุดจากตำแหน่งสสเลย
อืม
จะมาขับให้เปลี่ยนพรรคไม่เป็นสสไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็มุมหนึ่ง แต่คนที่มองแย้งเขาก็จะมองคือเขาอาจจะไม่ได้มองถึงปัญหางูเห่าแต่เขาก็มองว่าอยากให้สสอ่ะ มี
เอกสิทธิ์
สิทธิบางอย่าง
มีสิทธิ
ที่ไม่ได้ถูกครอบงำโดยพรรคทั้งหมด
ครับ
พอยกตัวอย่างเช่นนะเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างสมมติว่ามันมีกฎหมายอะไรบางอย่างที่มัน พรรคอาจจะสนับสนุนแต่โอ้โหในพื้นที่ดอนเมืองเนี่ยมันสร้างความเสียหายมาก และสมมติเนี่ยผู้แทนเขตดอนเมืองเนี่ยคุณจอจานเนี่ยในมุมหนึ่งก็เป็นผู้แทนพี่น้องประชาชนดอนเมืองในมุมหนึ่งเป็นตัวแทนพรรค เขาก็กลัวว่าถ้าคุณไม่ให้พื้นที่คุณเอกราชเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทนผู้แทนดอนเมืองเลยแม้อาจจะต้องขัดกับมติพรรคในบางเรื่อง เดี๋ยวมันกลายเป็นว่าพรรคก็จะสามารถสั่งซ้ายหันขวาหันคุณจอจานได้หมดเลยคือมันคิดในมุมนี้มันไม่ได้คิดในมุมว่าคุณจอจานเป็นงูเห่า ดังนั้นเนี่ยจะหาจุดสมดุลยังไงผมเลยมองแบบนี้ ผมเลยมองว่า เราเอาแบบนี้ไหมแฟร์ๆ
ครับ
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันมีความรู้สึกว่าอ่ะสมมุติสสพรรคประชาชนอยากจะบอกว่าไปต่อพรรคไม่ได้แล้วอยากจะย้ายพรรคเนี่ย
อืม
คือการเปลี่ยนพรรคเป็นเหตุ ที่ทำให้มีการเลือกตั้งซ่อม
อืม
นั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นการ หรือว่าอันนี้ย้อนไปนิดหนึ่งเป็นเหตุทำให้ประชาชนในพื้นที่เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งซ่อมได้
อืม
เช่นมันจะมีกลไกหนึ่งที่เขาที่บางประเทศใช้ยกตัวอย่างนี้ตัวเลขสมมตินะเขาบอกว่าประชาชน
ครับ
20% อาจจะสามารถเข้าชื่อในเขตนั้นเพื่อขอให้มีการเลือกตั้งซ่อมได้
อืม
แต่ถ้าคุณบอกว่ายื่นเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวคนไหนแพ้ปุ๊บยื่นเลยมันก็เลือกตั้งซ่อมกันไม่จบแต่นั้นมันอาจจะต้องบอกว่ายื่นได้ต่อเมื่อมีเงื่อนไข1
อืม
2 3เราอาจจะบอกว่าดังนั้นเนี่ยการที่สสเปลี่ยนพรรค หรือว่าเป็นงูเห่าเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าชื่อร้องขอให้มีการเลือกตั้งซ่อมได้
อ่า
แล้วถ้าประชาชนเข้าชื่อถึงพอก็เลือกตั้งซ่อมทันที อันเนี้ยผมว่าก็อาจจะแฟร์เพราะว่าถ้าสมมติว่างูเห่าย้ายพรรคแล้วบอกว่าคนเขาเลือกเพราะผมไม่ได้เลือกเพราะพรรค
แฟร์
ถ้าเป็นจริง
เขาก็จะถูกเลือกกลับมา
ถ้าเป็นจริงก็อาจจะไม่มีคนเรียกร้องให้เลือกตั้งซ่อมเลยก็ได้
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้าเขาบอกว่าเลือกผมไม่ได้เลือกพรรคแต่ความจริงคนเลือกเพราะพรรคคนที่เชียร์พรรคก็จะไปเข้าชื่อเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งซ่อมและท้ายสุดก็อาจจะแพ้เลือกตั้งซ่อมอันนี้
จำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันเถียงกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้จะรู้เมื่อไหร่ก็ว่ากันไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหางูเห่าแบบนี้
ครับ เชิญครับ
ไหนๆก็พูดเรื่องสสใช่ไหมครับ คือมันมีประเด็นหนึ่งอย่างที่พรรคประกาศว่าตอนนี้กำลังจะรับสมัครสสเขต ซึ่งจากการที่เหมือนกับว่าได้เห็นข้อมูลต่างๆ แล้วก็ได้ สะท้อนจากเสียงประชาชนในพื้นที่ บางเขต ซึ่งไม่เปิด แต่เสียงสะท้อนมาว่าสส อาจจะเรียกว่าไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนในเรื่องพื้นที่ เลยมีความกังวลว่า บางทีเสียงสะท้อนนั้นมันอาจจะไม่ถึงพรรคหรือเปล่า อยากให้พรรคเหมือนกับว่า ทำการบ้านในเรื่องนี้มากขึ้น เพื่อที่ได้ผู้แทนที่สามารถเข้าไปทำงานเพื่อประชาชนได้ชัดเจน ครับผม
คืออันนี้ผมอาจจะลงรายละเอียดไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมตอบได้คือมันมีคณะกรรมการที่คอยประเมิน
การทำงาน
การทำงานของสสอยู่นะครับแล้วก็พอผมเป็นบัญชีรายชื่อด้วยผมก็เลยไม่แม่นเรื่องกระบวนการเขตแต่ว่า ก็ยืนยันว่าเสียงของประชาชนในพื้นที่เนี่ยมันถูกนำเข้ามาประกอบการตัดสินใจเกี่ยวกับสสเขตนะครับแต่ว่าตอนนี้กระบวนการถึงขั้นตอนไหนแล้วเนี่ย เรื่องการเปิดรับสมัคร ในเขตที่มีสสอยู่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวรอคำชี้แจงจากพรรคอย่างเป็นทางการน่าจะดีกว่าแต่เป็นว่าเสียง
ครับ ซึ่งเขามีคำตอบให้หมด
ไม่ได้ถูกปัดตกเสียงก็ถึง
ครับ
แล้วว่าถ้าตัดสินใจแบบนึงแล้วยังมีเสียงอยู่ก็ส่งเสียงต่อได้ครับ
ครับเพราะว่าพรรคเราเป็นพรรคมวลชนอยู่แล้วนะครับ
เสียงก็ถึง
ครับ มีด้านหลังพี่เล็กจะถามเรื่อง30 บาทไหมครับ เชิญครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องกุ้งคำถามก่อนเนาะ
ขออนุญาตถามนะคะเขามาที่หลังค่ะฟังไหมคะอยากจะทราบว่าภายใน4 เดือนที่สัญญากันไว้เราจะได้ยุบสภาไหมคะเพราะอยากเลือกตั้งใหม่มากค่ะ
จะได้ยุบไหมครับ
เราต้องทำเต็มที่ให้เขารักษาสัญญา แล้วผมคิดว่า2ตัวแปรสำคัญ3ตัวแปรสำคัญที่จะช่วยทำให้เขารักษาสัญญาได้1ความเป็นเอกภาพของสสพรรคประชาชน ถ้า140กว่าคนอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนเราเป็นพลังที่สำคัญมาก2คือความเป็นเอกภาพกับพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคอื่น
ไม่แตกแถว
เนาะเข้าใจดีว่ามีความเห็นต่างกันหลายเรื่องนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลเรื่องของการทำให้รักษาสัญญาเนี่ยผมว่าถ้าร่วมมือกันได้ก็จะมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้น3ก็คือเสียงของประชาชนด้วยนะครับว่ายิ่งประชาชนคอยติดตามไม่ละสายตาจากสถานการณ์การเมืองเท่าไหร่ก็จะทำให้ใครที่เขาอาจจะคิดเบี้ยวสัญญาก็จะเบี้ยวสัญญาได้ยากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ผมอยากชวนมอง4เดือนข้างหน้าให้กว้างกว่าแค่การรักษาสัญญา คือผมมองว่าในมุมพรรคประชาชนเนี่ยเรามี3ภารกิจหลักใน4เดือนข้างหน้า หนึ่งคือการติดตามการรักษาสัญญาตามเงื่อนไข MOA ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องยุบสภาภายใน4 เดือน แต่หมายถึงการดำเนินการให้มีการปลดล็อกเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนะครับ สองคือการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐพูดง่ายๆคือ เราไม่ได้บอกว่าเราโอเคกับรัฐบาลตราบใดที่ไม่เบี้ยวสัญญาเนาะ
อืม
แต่ถ้ารัฐบาลแม้ไม่เบี้ยวสัญญาไปกระทำการทุจริตใช้อำนาจโดยไม่ชอบออกนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ตอบโจทย์เราก็ต้องตรวจสอบเต็มที่ในฐานะฝ่ายค้าน สามก็ง่ายๆที่คุณจอจานพูดไปตอนต้นคือใช้เวทีสภา4 เดือนเนี่ยผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าให้ผ่านไปได้เยอะที่สุดเพราะตอนนี้มันไม่มีพรรคไหนหรือกลุ่มไหนมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งในสภาดังนั้นเนี่ยสมมติพรรคฝ่ายค้านมีกฎหมายที่เห็นตรงกันเช่นธรรมนูญศาลทหาร ที่คุณจอจานเป็นคนยกร่างแล้วก็เสนอด้วยเนี่ยก็แม้เป็นฝ่ายค้านเนี่ยแต่รวมกันเสียงมันเกินกึ่งหนึ่งก็สามารถผลักให้ผ่านไปได้
ครับ อืม
ครับดังนั้นก็อันนี้ผมว่าเป็น3ภารกิจที่อยากชวนทุกคนคอยติดตามดูใน4 เดือนข้างหน้าอันนี้ยังไม่นับอีกภารกิจหนึ่ง ที่ทำให้ผมมาสายวันนี้คือการเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง
อืม
ในอีกเนี่ยยุบสภาอีก4 เดือนข้างหน้าเปิดเมื่อก่อนหน้านี้มีประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ก็เลย มาสายนิดหนึ่งครับก็ทุกถนนก็มุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งครับ
ครับตอบคำถามนะครับ พี่เล็กเชิญครับ
พี่เล็กก็มีเรื่องเดียวนะ30 บาทนะคะเพราะว่าได้ข่าวมาว่าคลินิก ปฐมภูมิของเรานี่จะมียุบอีกเดี๋ยวให้ท่านสสนะแจ้งให้ชุมชนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็เนื่องจากว่า ผม หนักใจอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าคลินิกเนี่ยหลายแห่งเนี่ยที่ได้รับเงินสนับสนุนจากสปสช.ในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่สามารถไปต่อได้ก็คือประสบภาวะขาดทุนแต่ว่าในเรื่องของการจัดการเนี่ยเท่ากับว่า รายชื่อนะครับประมาณ กี่พันคนก็แล้วแต่ของคลินิกที่จะยุบไปเนี่ย จะไปเสริม ให้อยู่ในคลินิกที่ยังคงอยู่ซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้เหลือ5แห่ง นะครับเหลือ5แห่ง นะครับเหลือ5แห่งซึ่งถ้ามองในระยะสั้นเนี่ยนะครับเท่ากับว่า5คลินิก5แห่งนี้จะได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนเพิ่มขึ้น นะครับพูดง่ายคือจะมีศักยภาพมากขึ้นในการดูแลในการจ่ายยาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ สามารถเพิ่มเติมเช่นเดิมเนี่ยรับยา7วันเนี่ย เขาก็อาจจะเพิ่มให้เป็น2อาทิตย์นะครับก็ทำให้ต้องไปรับยาเนี่ยได้ห่างขึ้นนะครับส่วน ถ้าเป็นระดับตติยภูมินะครับขึ้นไปเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้เหมือนที่เราทราบดีว่าโรงพยาบาลในเขตโซนเหนือเนี่ยมีเพียงแค่ LMH สีลมที่ตอนนี้รับได้แล้วเราต้องไปใช้สิทธิ์บัตรทองที่นั่นส่วนโรงพยาบาลภูมิพลก็เต็มจำกัดใช่ไหมครับวันนั้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านมาชี้แจงใช่ไหมครับส่วนโรงพยาบาลศรีกันซึ่งผมได้ผลักดันอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังเพิ่มสร้างอาคารอยู่ แต่ว่าอาคารมันไม่ได้สร้างเสร็จเหมือนดีดนิ้วแล้วมาเลยนะครับก็จาก150เตียงจะเพิ่มเป็น250เตียงเพิ่มเป็น300เตียง500เตียงในอนาคตเท่าโรงพยาบาลภูมิพลซึ่งต้องรอใช้เวลานะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ทำคู่ขนานกันก็คือเรื่องผลักดันเรื่องแพทย์เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าอัตราแพทย์เนี่ยตอนนี้ก็โหลดโรงพยาบาลภูมิพลก็โหลดนะครับซึ่งผมได้ยื่นกระทู้ไปแล้วกระทู้เนี่ยตกไปแล้วเดี๋ยวต้องยื่นใหม่ก็คือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีอำนาจนะครับในการแก้ไขเรื่องของอัตรากำลังที่ว่างอยู่ นะครับแล้วก็อัตรากำลังที่ว่างเนี่ยแล้วก็ไปทดแทนเพิ่มจำนวนแพทย์นะครับซึ่งอันเนี้ยฝ่ายบริหารเนี่ยต้องเป็นคนตัดสินใจก็คือตัวรัฐมนตรีนะครับว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้รัฐมนตรีจะต้องสั่งการลงไปว่าจะต้องดำเนินการนะครับเพราะว่ามันมีอัตราว่างอยู่จริงนะครับอย่างเช่นผมไปสถานีเรดาร์เนี่ยก็ไปเจอว่ามีจริงๆเนี่ยอัตราว่างเนี่ย300กว่าบรรจุจริงแค่100อะไรเงี้ยตรงไหนที่ไม่ได้สำคัญเนี่ยก็สามารถที่จะไปเพิ่มในสัดส่วนแพทย์ได้หรือจะมีวิธีการแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กองทัพอากาศเนี่ย เปิดนะครับเป็นพูดง่ายอ่ะก็คือเปิดเป็นมูลนิธิ บริหาร นะครับเช่นคล้ายๆมูลนิธิรามามูลนิธิศิริราช บริหารภายใต้เงินนอกงบประมาณนะครับใช้เงินนอกงบประมาณบริหารจัดการเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนเพราะว่าเขามีสถานที่พร้อมมีงบประมาณพร้อมแต่ว่าต้องบริหารจัดการภายใต้ เงินนอกงบประมาณอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามผลักดันเพื่อแก้ปัญหาอยู่นะครับก็ดังนั้นเนี่ยในระยะสั้นตรงนี้เนี่ยก็ จัดการหน่อยนะครับก็คือยอมไปอีกนิดนึงหน่อยแต่ว่ามันจะดีขึ้นแต่ระหว่างนี้พี่เล็กมีอะไรบอกผมเนาะ ชาวบ้านมีอะไรบอกผมเนาะเรื่องโรงพยาบาลเนาะผมก็จะจัดการให้นะครับผมก็จะแจ้งให้นะครับแล้วก็จะประสานให้เพราะว่าทางเลขาธิการสปสช.ทราบปัญหาแล้วนะครับทาง ผู้บัญชาการกองทัพอากาศซึ่งท่านใหม่ที่จะมาเนี่ยก็ทราบปัญหานี้แล้วก็ต่อเนื่องกันกับท่านเดิมนะครับซึ่งเข้าใจเรื่องปัญหานี้ดีนะครับแล้วก็กองทัพอากาศเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามผลักดันก็ใช้เวทีกรรมาธิการการทหารขับเรื่องนี้ไปด้วยนะครับมีเรื่องอื่นๆอีกไหมครับในพื้นที่พี่เล็กเชิญโหพี่เล็กนี่ ได้เลยครับได้เลย
คืออยากจะถามว่าที่เหลือ5คลินิกพอจะตอบได้ไหมคะว่าคลินิกไหนบ้าง
ครับ ก็คลินิกรายชื่อนะครับน้องเดี๋ยวขอทีมงานหน่อยเพลิน รายชื่อผมอาจจะจำได้ไม่ครบถ้วนนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือมีคลินิก นัทธิดาโทษนะครับ ครับ คลินิกสรณคมนะครับคลินิกวัดไผ่เขียวนะครับแล้วก็คลินิกสงประภา26แล้วก็สหคลินิกโกสุมรวมใจสบายใจ นะครับ ณัฐธิดาสรณคม เวชกรรมวัดไผ่เขียวสงประภา26แล้วก็ สหคลินิกโกสุมรวมใจนะครับก็เหมือนเดิมเปลี่ยนได้4ครั้งต่อ1ปีงบประมาณนะครับถ้าสมมุติว่าใช้บริการแล้ว ประเมินแล้วไม่พอใจอ่ะก็เปลี่ยนได้ตามกฎสปสช.4 ครั้งนะครับแต่ว่าตัวปฐมตัวตติยภูมิยัง LMS สีลมอยู่ นะครับแต่ว่าถ้าฉุกเฉินจำเป็นเช่นแบบ เป็นสโตรกเราเจอคนเป็นสโตรกพี่เล็กในชุมชนหรือใครเป็นโรคร้ายแรงที่ต้องไปด่วนเนี่ยเข้าที่ไหนได้เลยไวที่สุดไปได้เลยใช้กองทุนยูเซฟนะครับที่เป็นฉุกเฉินไม่ต้องไปโรงพยาบาลสิทธิ์นะโอ้โหถ้าไปถึงนู่นอ่ะ ตายก่อนเดสมอลเล่นะครับไม่เอาก็คือฉุกเฉินเนี่ยเช่นฉุกเฉินเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์อยู่ก็คือเขียวเหลืองแดงพูดง่ายคือความจำเป็นทางการแพทย์เช่นหัวใจสมองปอดโลหิตเป็นพิษอะไรที่มันแบบ ถ้าไม่ทันภายในชั่วโมงนี้นาทีนี้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าโรงพยาบาลใช้สิทธิ์ยูเซฟได้เลยโรงพยาบาลเอกชนได้ด้วยนะครับไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการรักษาเพราะว่าเรามีกองทุนฉุกเฉินแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติอยู่นะครับและกองทุนแพทย์ฉุกเฉินเนาะนะครับมีเรื่องอื่นๆพี่ครับเชิญครับ
เฉินนี่ปีหนึ่งได้กี่ครั้ง
อ๋อไม่มีจำกัดเลยครับฉุกเฉินเนี่ยไม่มีจำกัดเลยครับคือฉุกเฉินแต่ว่าไม่ฉุกเฉินดีกว่านะครับ ฉุกเฉินนะครับถ้าไม่ฉุกเฉินดีที่สุดนะครับ